เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
รถอีแตนไง
อ๋อ
อ๋อมันสั่น
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องเลย
ดับก่อนดับก่อน
ให้พวกคุณไปกี่โมง
เออ
ให้ไปกี่โมง
ฮะ
ให้ไปกี่โมง
ก็ไปตอนนี้เนี่ย
เอาขึ้นดิ เอาแล้วมึงจะดับเครื่องทำไมอ่ะ
ฮะ กูขึ้นแล้วมึงก็สตาร์ทให้กูสิ
ยัง
ยัง
เช็คเครื่องก่อนด้วยนะเช็คเครื่องก่อนด้วยนะ
อ่า
ทำไร โอ้เครื่องแรง เป็นไร
กูจับเครื่องอยู่
มึงจะจับทำไม
ไปไอ้ยาขึ้น
ไป
ไอ้นิกไป
ไปดูนี่
ไอ้ยามาสิไอ้ยาขึ้นสิ
ยาขึ้นยาขึ้น
ดูนี่ขึ้นก่อนเลยไป
ไอ้ยาก่อนสิ ไปไหนวะ
มึงรู้ไหม มันเหมือนลิงเขาหน่ออ่ะ มึงเห็นลิงเขาหน่อไหม
เอาไปเลย
ไปมา
มึงตั้งก่อน
พ่อใช้ตัวฉันไม่ช้าให้รีบเข้าป่าเราต้องไป อยากมีวิชา เพื่อเราได้ใช้ ไม่อยากจะให้ห่างหาย
ไป
ไปเลยเดี๋ยวกูรออยู่บ้านเนี่ยแหละ
เออก็
ไปให้หมดเลย
เออ
ไม่ค่อยกระชับกระเฉงกระชุ่มกระชวยผมต้องตาม ไปด้วยเสียแล้ว สั่งไปตัดไม้ น่าไม่ให้แต่แถววันนี้ไม่แคล้วแนงนาย และไม่ให้ออมชอมเรื่องซ้อมวิชา เราจะเข้าป่าตามไป
ไอ้เท่าไม่ไว้ใจผู้เป็นลูก ติดตามไปห่างๆครับท่านผู้ชมณพระราชวังหลวงของพระองค์ท่านเสือไพร
ผู้ที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั้นก็คือข้าเห็นเจ้าประยง คิดว่ามันคือดอกบัวแท้จริงมันคือกงจักรพร้อมที่จะประหัตประหารเราได้ตลอดเวลา
นั่นน่ะสิพระองค์ท่านคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจแต่หม่อมฉันคิดว่าขณะนี้ ตำแหน่งเสือพญานั้นยังว่างคนดำรงตำแหน่งอยู่พระองค์ท่านเล็งเห็นใครไว้บ้างหรือเปล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญบัดนี้ก็ทัพพมทัตยกมาพระเจ้าข้า
ใครปราบพมทัตได้รับตำแหน่งเสือพญาไป
เราได้เข้ามาบาทหารทุกคนยกทัพ
หัวหมู่พยับรับหน้าที่ มาออกต้านศึกครั้งนี้
ยังไม่เข็ดอีก เร็ว
กูเก็บความแค้น แสนแค้น
แค้นมาก
ที่มันฝังแน่น ในใจ กูหวังปลดแอกล้างอายถึงที่ จะวาย เววา
ร้องบอกให้หยุด คงพูดยาก รอยคงอยากขยำเอามาฟังจอมยุทธ แล้วไม่พูดย้ำแล้วทำไมอยากถูกย้ำบอกอยาก
ทำไม อีคนผ่านชาติมึงอาจมายามวันนี้ กูตามขยี้ โทมนุษย์ระยำทำยำยี ช่างหน้าบัดสี จริงนะ กูเหมือนนายพรานล่าเนื้อ ต้องการไอ้เสือ พญาไอ้เสือพญาอยู่ไหน
ณสถานที่นี้ไม่มีดอก เสือพญามีแต่ข้าพเจ้าหัวหมูพยับ
ถ้าสถานที่นี้ไม่มีเสือพญาท่านก็รีบทางไปซะท่านไม่อยากตาย
เราไม่หลีกเพราะในการที่ข้าพเจ้ามาในครานี้ต้องการต้านทัพของท่าน
ถ้างั้น เจอเจ้าพี่เราก่อน
ถ้ามึงต้านไหว มึงก็จับดาบเข้ามา
เข้ามา
แต่พระเจ้าพี่ รอพระองค์ด้วย เดี๋ยวสักครู่จัดการ
ตายซะ ตายไปหนึ่ง
สู้เขา
เอาราชครู
น้อง
เหลือคนเดียวแล้ววางอาวุธ
ฉันไม่วางแน่จริงก็เข้ามา
มา เฮ้ยทำไมท่านเก่งถึงเพียงนี้เราพูดไม่ได้
ตายซะเถอะ
เอามา
ในเมื่อศึกสงคราม ท่านผู้ชมครับเราขอย้อนเข้าสู่ณกลางป่าใหญ่
เมียแกไปไหนเนี่ยพี่เมิร์ฟ
มา
โอ้
ตัดไม้กองใครกองมัน
ได้
ให้เสร็จ มึงไปเอาชุดใครมาเนี่ย
ยิงดึกยิงแต่งแปลก
แต่งไปแต่งมาเหมือนกะหรี่ทาซานเหมือนกันนะมึง
ใส่ไม่เป็น
มึงบอกหลานมึงด้วยนะ
จะไปยุ่งกับกู
ขอโทษ
มึงไม่ได้มาขอโทษหลานมึงบอกว่าลูกผู้ชายจะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
มันไม่ทันตั้งตัวปะ
มึงอย่ามาพูด
อายา
อะไรดูกูฟันหน้าแย่แหกเลยอะไรเป็นไรมึงอะไร
ต่อไหมไอ้ทำไม่อยู่แล้ว
ไอ้เขาอยู่แล้ว
ใช่
ให้กูซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้มึง
ไอ้จบ
มังเอกนี่
อ้าว
มึงจำคำกูไว้นะ
จำอะไรกัน
ต่อไปนี้มึงจะไม่ได้วิชาจากกูแม้แต่นิดเดียว
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
มึงบอกว่าจะรับผิดชอบไง
รับผิดชอบอะไร
พ่อมึงจับได้บอกมึงจะรับผิดชอบเป็นไงทั้งแม่ทั้งมึงโยนให้กูเลย
ไม่ได้บอกเลยยังไม่ได้ทันบอกอะไรเลย
มึงไม่รู้ผู้ชายไปซะ
งอนแล้วนะ
มึงไปซะไปตัดไม้
ไอ้เมิร์ฟ
นี่เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันเมื่อกี้นะมันตกใจผมมันมากระทันหันยังไม่ทันตั้งตัวเลยลุง
งอนแล้วอ่ะ
สำหรับกูเว้ยมีโอกาสแค่ครั้งเดียวไปตัดไม้
ไม่ครั้งนี้ข้าสัญญาเลยเอาหัวข้าเป็นประกันเอาหัวเอาตัวเอาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประกันเลย
ดูปากกูคำไหนคำนั้นไม่คือไม่
หลานปะ
เนี่ย
ถึงจะฝันหน้ามึงด้วย
โอ้ย
มึงหุบปากเลย
เฉยๆไว้
มึงพอกันมึงก็ตัว ไม่อยากด่า
แล้วเราเติบโตมาด้วยกันนะลุงเลี้ยงข้ามานะ
แล้วไง
ก็ทำไมลุงเนรคุณเงี้ย
อ่ะ
อ้าว
ใช่มึงไม่ต้องมาหา
คือกูไม่สอนมึงมึงด่ากูว่า
เนี่ยคุณ
ใช่
มึงเข้าใจผิดอะไรป่ะเนี่ย
ทำไมก็สอนอยู่ดีๆ
มึงเนี่ยละคุณกูมึงเนี่ยละคุณกู ไปตัดไม้
แล้วข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะลุง
มึงจะตัดไม่ตัดเนี่ย
ก็จะซ้อมก่อน
ก็เหลือมึง
อ้าว
กองใครกองมันถึงเวลากูกลับ
ไอ้ยา
ป้า
บ้านนะ
ไงเนี่ย
มึงไม่ต้องไปหงอมัน
เนาะ
มึงซ้อมไป
เออ
มึงซ้อมของมึงไป ไม่ต้องไปสนใจมัน
ไม่งอหรอกป้าดูข้า
ฉันอยู่ข้างเธอ ดู
เออใจเย็นไอ้หนูหนูใจเย็น
เดี๋ยวก็ตายได้ควายเนี่ย แหมสอนไม่ได้ทำเป็นแอค
เขาแจกขี้งอนอย่างนี้แหละ
ทำอะไรอ่ะ มึงซอยอะไรอ่ะ
ลุงนี้
ครับ
อยู่ข้างข้าอยู่ข้างข้า
เขาขี้งอนไม่เป็นไรลูก
เฮ้ยทำอะไร
อ่า
หนูว่า ทำอะไร
ยิ้มด้วย
อ๋อตู
ตัดไม้ ต่างคนต่างกองใครกองมันนะกองกูเสร็จก่อนกูกลับบ้านกูนะ
โอเค
มึงก็ช่วยๆกันป่ะ
เอ้าช่วยได้ไงอะมึงอยากซ้อมซ้อมไปดิ
ไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปคุยกับมันไม่ต้องไป
เออ
ใช่
คุยกับมันคุยกับข้าแค่
เจอ
อยากคุยกับมึงนั่นหนาเหรอ
สามคน
เจอ
โอ้โหหลานอย่างมึง
ไอ้จิ๊ก
เลือดก้อนเดียวกูโยนให้หมาแดกได้
งาน
กูท่านา
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยใครเอาเลื่อยโยนมา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เอามานะ
เฮ้ยใครเอาเลื่อยโยนมา แล้วเสียงอะไรอ่ะ
อายา
จริงตังฮะ
ยา
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
หนูเลื่อยมาปะลูก
ปีเสียงปีไง
ฮะ
ลำดาบผม
เสียงอะไร
ปี
ดังไงนะ
นี่ลองดูอ่ะลองเป่าปีผมได้ไหมครับท่านนะ
ปีปรับไป
นี่เห็นไหม
โอ้
เสียงผม
เหมือนมาก
มึงนี่มโนเก่งมากเลย
เหมือนเลย เอาว่าปะ
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งพ่อมึงอะ
มึงเกี่ยวอะไร มึงมายุ่งอะไร
ไม่ ต้องพูดไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปคุยเลยไม่ต้องไปคุยเลย
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปนะ
กูด่าไม้กู
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งแม่มึงอะ ไปไกลไปไปทั้งที่
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งปู่มึง
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
ทั้งป้ามึง
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถังเฮ้ย
ไป
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง
นี่
อย่านะเว้ย
ติงจะติงจะติงจะติงถังติงถัง ติงจะติงจะติงจะติงถัง
เฮ้ย เฮ้ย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  มึงกำลังทำอะไรอยู่
เอาแล้ว
เขาเรียกว่า
กำลังกระตุกเหนือดเสืออยู่
หนวด
หนวดเสือ
เหนือ เหนือเฉือ
เสือ
เสือหรือแมว
คนอย่างกูเว้ย เสือมันย่อมไว้ลาย กูจะทำให้มึงรู้ว่าคนอย่างกูเสือยังมีเล็บมีเขี้ยว
อยากจะดู ว่าเสือหรือแมวกันแน่
วันนี้กูจะสอนให้มึงให้จบแต่มึงต้องสัญญานะ
สัญญาดิ
มึงรับผิดชอบนะ
รับผิดชอบ
นี
แก
่
กูเป็นพยาน
อ่ะ
เออพยานพยาน
ป้า
กูเป็นพยาน
ป้าดัง
เออ
ยัง
ยัง
โธ
ดูก่อน่ ใจได้ใจได้ใจได้
ดูดิ
มีเล่มีเหลี่ยม
เออ
ได้ไหม
ป้าดังคนสามล่างสองร้อยหน้า
เอา นั่นแน
ใช่ได้มานี่มาใกล้มาใกล้
่
ไอ้เบิร์ดท่าสุดท้ายเลย
คราวนี้ถ้าไม้ตาย
เออ
ศัตรูจวนตัวปุ๊บมันต้องมีการงัดดาบ เราพยายามต้องอยู่ให้อยู่บนที่สุด
อ๋อไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ
เสียเปรียบเสียเปรียบมาลอง ปั๊บเสียเปรีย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 บ
แล้วต้องทำไง
เสียเปรียบมึงต้องอยู่บนอยู่บน
ทำไง
เฮ้ยไม่รู้แล้วแต่มึงแก้ปัญหาแก้ปัญหา
เออ
ไอ้ยาสุดยอด
มึงฉลาดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยกูไม่โดนหรอก
เออเก่งเลยเก่ง
ทำได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยแต่นี่ เชื้อไม่ทิ้งแถวอันน่ะ
เก่งว่ะ
อันน่ะ นี่งัดไง งัดไง อะไรวะ
กำลังงัดเลยนะ
นี่ ยา
<laughs> เนี่ย
ไอ้นิกมางัดให้ดู
ไอ้
งัดได้ป่ะ
ยา
ปั๊บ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 งัดงัด งัดงัด อยู่บนพลิกดิพลิกดิพลิกพลิกไม่เป็นเด็กอยู่
มันงัด
งัดไปขึ้น งัด
พวกมึงนี่
งัดให้หลานมันดู
ไอ้หนูใช่ ไอ้หนูใช่ไว้ลูกใช่ไว้
อะไรวะ
อืม
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ต้องตัดฟืนเผื่อกูด้วย
อ้าวได้ได้ได้
เดี๋ยวกูงัดโชว์เอง
เอาเลย
บนสามล่างสองร้อยหน้ งัดแทงงัดแทงงัด
งัด งัด
กูเตือนมาแล้วมันไม่ฟังกูอีกแล้วไอ้เท่าบอกมาตัดฟืนมาซ้อมทำไมล่ะจริงๆเท่าด่าไปเลยว้ายตายแล้ว
ยะ
อีกแล้วเหรอ
ยะ
อีกแล้วเหรอ
ยะ
ฮะ
เรียกอะไรเรียก
มึงอีกแล้วเหรอ
รับผิดชอบนะ
ฮะ อะไรอะไรใครชอบใครชอบมึง
มีอะไร
ฮะ
มึงเห็นกูทำอะไร
ซ้อมฝีมือให้ลูกกู
ถูกต้อง
กูสั่งว่าไง
มึงถามลูกมึงดีกว่า อย่ามาถามคนอย่างกูเลย
อ๋อ
ถามลูกมึงดีกว่า
มึงหมายความว่ามึงจะโบยให้ลูกกูผิด
กูไม่คิดเคยโบ้ยใคร ถามลูกมึงดีกว่า
ลูกกูเนี่ยลูกเสือ
แล้วไง
ลูกตะเข้ มันไม่ขัดคำสั่งกูอยู่แล้วกูถามอะไรมันตอบจริงพูดจริงหมด
ชอบถามลูกมึงเลย เถอะ ไอ้ยาอย่าลืมนะ
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้
ช่วยด้วยมานี่สิ
ช่วยไม่ได้
ไอ้ยา มึงเนี่ยมันลูกกู กูเนี่ยเป็นเสือ เสือพญา เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ย ที่มึงซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวนเนี่ย ใครเป็นตัวตั้งตัวตี แต่ก่อนที่จะตอบเนี่ยกูขอถามอะไรมึงอย่างหนึ่งนะ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มึงใส่เนี่ย ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
กางเกงไง
ไม่ใช่กระโปรงใช่ไหม
ไม่ใช่
ถ้าเกิด แวง ไม่ต้องระแวงคุณนัก มึงกูระแวงกลัวจะขับรถคว่ำกับยุทธยาอะไรที่ผาย
ไม่ความหลอกมึงสับ
กูเข้าไปสาธุพ่อแก่ลูกไม่รู้จริงๆนะ นี่คือกางเกงถ้ามึงโกหกกูมึงไปใส่กระโปรง ใครเป็นตัวตั้งตัวตีในการซ้อมฝีมือครั้งนี้ ตอบกูมา
ยา
คนอย่างกูนะเว้ย
ดีมาก
เป็นลูกเสือลูกตะเข้
ให้กูเดินสะดวกเถอะ
มึงพูดถูก
หน้า
พ่อกูเนี่ยเป็นถึงมหาโจร
เฮ้ย
ที่มีแต่คนรู้จัก กูไม่โกหกหรอก
กล้าหาที่สุด
อ่า
คนอย่างกู
สุดยอดสาระ
ใช่
ไม่มีใครที่จะสามารถบังคับขู่เข็นกูได้
มันต้องอย่างนั้น
นอกจากลุงไอ้เมิร์ฟคนเดียว
ดูนั่ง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 
กูเตือนมาแล้ว มันไม่ฟังอ่ะ
ยังไง ฮะยังไง
ลูกมึงพูดว่าไง
ก็ลูกกูบอกว่ามึงเนี่ยตัวต้องตัวตี
กูไม่ได้ซ้อมเพลงดาบกูลำตัดไม้
เมื่อกี้อยู่บ้านลำล้างจาน นี่ลำตัดไม้
ก็มึงให้กูมาตัดต้นไม้ต้นไม้เขามีแม่ย่านางในต้นกูต้องลำขอพรเขาก่อน
มันแฉ มันแฉอีกแล้ว
มีตลอดเลยนะฮะ ไม่ถึงเหรอไม่ถึงขอโทษขอโทษตีมือสั้นตีมือสั้นขอโทษขอโทษมึงมานี่ดิมานั่งนี่มานั่งนี่เลย มึงมานั่งนี่เลยนั่งนี่
ไหน
มานั่งมานั่งนี่ ทั้งผัวทั้งเมียทั้งผัวโอ้ยผัวทั้งเมียทั้งผัวทั้งเมียทั้งผัวทั้งเมียมึงมานั่งนี่เลย มึงมานั่งนี่เลย
โอเค
ไปไกลๆ
หน้าที่แต่ละคนมันมีตัดไม้
ขี่กระเด็นไปนู่นไป
มึงตัดกันให้ดีเลยนะตัดกันให้ดีเลยนี่ถ้าเกิดกูไม่แอบตามมาเนี่ยกูก็เห็นไม่เห็นนะพวกมึงซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนกันเนี่ย
นู่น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  นู่นเลย
เดี๋ยวกูไปเอากับข้าวพวกมึงกินกันนะ
กลับไปไหนหรอ เร็วๆนะคิดถึง มึงอะ อะไรวะ
เออ ที่เมื่อกี้กูส่งให้มึงแล้วนะ ที่กูกะให้มึงโชว์ฝีมือนี่ จัดการมันเลยนะ
เดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนน่ะเดี๋ยว นะพูดจาเงี้ยคิ้วติดหลังตีนง่ายๆนะหลานนะ
ไม่จริงๆแล้วจะช่วยได้แต่ว่า
เออ
มึงอย่ามาพูด
นี่ถามจริงเหรอลุง
คนยังไม่มีสัจจะมึงอะ
เออ
ลูกผู้ชายไม่พอ
มึงไปกลัวมันได้ไงวะรูปร่างมึงได้เปรียบมันเยอะเลยนะ รูปร่างมึงอ่ะ
กูนะ
ใช่
มึงเปรียวกว่ามันมาก
ใช่
อย่าพูด
แล้วมึงมีฝีมือเยอะมากมายก่ายกองกว่ามันเยอะมึงสอนฝีมือกูได้ลุง
ไม่หรอก
แต่ทำไมมึงไปยอมมันได้ไงอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้กูกะให้มึงในโชว์ฝีมือแล้วจัดการมันเลย
รับรางวัลจากพี่เลย
ขอบคุณครับแม่แอมครับ
หนูเรียกแม่แอม
ขอบคุณครับขอบคุณแอมนะครับ
ทำไมล่ะ
ไม่หวาน
เขาลบ
โอ้เมื่อวานเราไปเล่นที่ไหนนะ
ปทุม
ปทุม
ปฐม
รางวัลพวกเราอย่างก็หนังสงครามเลย
ขอบคุณครับ
ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงดูวันนี้ดิอย่างก็หนังชีวิตเลย
ที่นี่อ่ะ
กูถามจริงเหรอลุง ไปกลัวมันทำไม ฮะ
มึงอยากรู้ใช่ไหม
ทำไม
ที่กูยอม
ยอมมันทำไม
ที่กูกลัวไอ้เท่าเพราะอะไร เพราะอีนาคไง
แม่ไม่เกี่ยวอะไร
เกี่ยวเต็มเต็มอีนาคแม่มึงเกี่ยวเต็มเต็ม
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไร
มึงอยากรู้เรื่องใช่ไหม
เขาเกิดมาขนาดนี้ก็ต้องอยากรู้ดิ
มึงอยากรู้กูจะเล่าเรื่องอีนาคให้ฟัง
เออ
อยากฟังใช่ไหม
เรื่องอีนาคอ่ะ
เออ
อยากฟัง
ทำไม
จะเล่าให้ฟัง
ลุงก็ไม่เคยฟัง
ไม่เคย
ลุงก็ไม่เคยฟัง
เมื่อพุทธศักราช 2473
โอ้ สาม
มีหญิงชายคู่หนึ่ง ลักลอบได้เสีย เป็นผัวเมียกัน อันนี้จะอ้าวเฮ้ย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 พ่อมึงรับจ้างต่อเสาเข็มเหรอ
ไม่ไปด้วยเดี๋ยวมันมา
เนี่ยอย่าฟังก่อนฟังเฉยๆ
ฟังก่อนฟังก่อนลูก ฟังก่อนฟังก่อน
ได้
เมื่อพุทธศักราช 2521
นี่เมื่อกี้27 อะไร
2473
เออช่างแม่ง
2473
พศเคลื่อนแล้ว
ลืมเลือนกันบ้าง มีหญิงชายคู่หนึ่ง ลักลอบได้เสียเป็นผัวเมียกันจนตั้งท้องได้9 เดือน
เออ
อนิจจา ผัวต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติในเมืองบางกอก
ไอ้เท่ามันคือเป็นทหารเหรอ
เป็นทหารเป็นทหาร
อ๋อ
ปล่อยให้เมียอยู่บ้านคนเดียว วันนั้นก็มาถึง เมียเจ็บท้องคลอดลูก แต่เด็กไม่กลับหัวตามธรรมชาติ
คนลุก
ทำให้อีนาคต้องตายทั้งกลม
ฮะ
ทุกวันคืน อีนาคจะมายืน อยู่ที่ชายน้ำ แล้วตะโกนพูดว่า
พี่มา ขาโถย
ว้า
ชิ
ไม่ตาย
ไอ้ชิบหาย
หนังหัวลูกต่อหนังหัวสิ
อะไรของมึง
นาคไหนเนี่ย
นาคไหนมึงเล่านาคไหน
นาคไหนเนี่ย
อันนี้นาคพระโขนง
นาคคุณนาคแม่กูดิ
มึงไม่พูดอะไรจบกูคิดว่าเป็นนาคแม่นาคขนงเลย
นี่มึง
คนละหน้าคนละหน้า
ไอ้ควายกูจะห้อยหัวแล้วนะเมื่อกี้
นี่นาคแม่ค่ะ
เออเออ
ที่กูยอมพ่อมึงไอ้เท่า
อืม
แม่มึงเกี่ยวเต็มๆเพราะอีนาคกับกูเคยเป็นผัวเมียกันมาก่อน
ทำไม เฮ้ย
ฮะ
ไอ้หมอ
ลุงไม่รู้เลยเนี่ย
ทำไมกูไม่รู้
เพราะตอนนั้นกูยังไม่คบกับมึง อีนาคอยากจะเป็นนักร้องไมค์ทองคำ
นั่น
กูก็ควานหาใครจะสามารถสอนอีนาคร้องเพลงได้กูนึกขึ้นได้ไง
นึกว่าไง
ไอ้เท่ามันไปเคยไอ้โจ๊กตัดโจ๊ก
ร้องเพลงน่ะเหรอ
ร้องเพลงอะเวิร์กพอยต์ไง
โอ้ โอ้โอ้
ไอ้เท่าร้องเพลงเก่ง
ใช่ใช่ใช่
กูเลยส่งอีนาคไปเรียนร้องเพลงกับไอ้เท่า
เป็นไง
กูกำตังไว้ เข้าไปในเมืองซื้อไม้ลอยให้อีนาคไว้เป็นของขวัญ
โอ้แพงนะน่ะ
แต่พอกูกลับมาอนิจจา
ทำไม
สายตาทั้งสอง ไอ้เท่ากับอีนาค มันลักลอบได้เสียกัน
อืม
มันสมสู่กันในบ้าน มึงเชื่อไหม
เป็นไง
มัน เขาเรียกอะไรมันไม่ละอาแก่ใจเลยทำไม
ไม่อายมึงเลยอ่ะ
ไอ้เท่ามันแลบลิ้นใส่กูด้วยนะ
เห็นเหรอ
มันกูเปิดประตูไป
มันแลบลิ้น
มันแลบลิ้น
แลบลิ้นยังไง
อย่างนี้น่าแค้นมากอย่างนี้น่าแค้น
มันหยามมันหยามเนี่ย
มันหยาม
มันหยาม
ใจกูมันหนามมาหยอกอก อีนาคเป็นเมียกูแท้ๆแทนที่จะสลด
ทำไมหรอ
แม่งพยักหน้าเรียกกูด้วย
ฮะ
จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ย
มันพยักหน้า พยักยังไง
ทำไง
เนี่ย เงี้ยเลยเงี้ยเลย กูไม่สามารถมองดูภาพเหล่านั้นได้
โอ้
กูเดินลงจากบ้าน กูมองไปบนหน้าต่าง
ร้องไห้เลย
ขโมยขโมยโอ้ตาตกเลย
แก้มนี่อาบไปด้วยน้ำตา
เออ
แต่พอมองขึ้นไปบนหน้าต่างเท่านั้นในอีนาค
ทำไม
ทำไมอะ
มันยังมีใจให้กูอยู่ มันโผล่หน้าต่างเกาะหน้าต่างเรียกกู
ไง
เรียกเหรอยังไงอ่ะ
เรียกแก เงี้ยเงี้ยเลยใช่อะไร
อะไรอาวรณ์อะไรอาวรณ์
ยังรักอยู่
อาวรณ์ กูบอกนาค มึงกับกูขาดกัน มึงเชื่อไหมอีนาคมันยังไม่ลืม
ไม่ลืมนะ
มันทวงไม้ลอยกูด้วย
ฮะ
เฮ้ย ทวงไม้เลยเหรอนี่ขนาดทำขนาดนี้ยังโดนทวงไม้
ยังทวง
ใช่มันทวงไม้กู
ทวงไงอ่ะ
ว่างอแล้ว มาแต่เมื่อไหร่
มาตั้งแต่ประกวดไมค์ทองคำมา
มาแต่ต้นเลย
ออดิชั่นเลย
เก็บตังค์ซื้อไมค์ให้อีนาคเหรอ
ไม่ใช่นาคนี้
นาคไหนล่ะ
นาคพิจิตร
ทำไมมึงจะต้องสร้างความเล้าฉานให้กับครอบครัวกูนะไอ้เบิร์กอะ ทำไม กูจะ
เอาแล้ว
อุ้ยฉีกกะโหลกกูเตือนมันแล้ว
มึงโหดมากฉีกกะโหลกกู มึงโหดมาก
นี่กูเดินกลับไปบ้านเพื่อเอากับข้าวมาให้พวกมึงแดกแค่แป๊บเดียวนี่พวกมึงนี่สร้างเรื่องสร้างราวกันเป็นตู่เป็นตาเลยนะไอ้เบิร์กฮะ
ก็ลูกมึงเครียดกูก็เลยเล่าอะไร
แล้วมันตลกตรงไหนเนี่ย ถ้าลูกกูเชื่อขึ้นมาเนี่ยอีนางจะเสียหายไหมอีนางเมียกูเนี่ย
ก็ไม่ใช่นาคนี่บอกนาคบึงนางล้าง
คนละที่
อ๋อหน้าบึงนางลาง
หูมึงโตเลย
นี่กูเอาเค้กนี่จากนี่เนี่ยให้มันกินเลยนี่ นี่ทาร์ตมะพร้าวอ่อนนี่อร่อยเลย
โอ้ย
FC ให้มาให้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
FC นะครับที่ให้มา
โอ้ดีซะด้วย
อร่อยมากเลยกินนะ
ของดี
เด็กตำรวจไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออะโถ
กินได้แน่นะ
อะโถแน่นอน
อร่อยปะ
อันนี้หมูเจ้าภาพหมูเจ้าภาพจากหมูหันนี่
อร่อยอร่อย
อร่อยขอบคุณมากนะครับเจ้าภาพทำกับข้าวเลี้ยง
นี่อร่อย
ตามกินนี่ตามด้วยตามด้วย
อ่า
รสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ
โอเค
อร่อยมากเลย
ต่อเลย
จิ้มอร่อยจิ้มอร่อย อร่อยอ่ะ
ต่ออันนี้ครัวซองมาจากนี่ปั๊มตรงเนี้ยเลยไปตรงนี้แค่กิโลเดียวไอ้ปั๊ม
กินทีละอย่างให้หมดก่อนไหม
กูว่ากินเลย
เนี่ยครัวซองก็น่ากินน่ะ
และนี่ขนมนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
โตอินโอ้โหขนมปังสดแจ๋วเลย
โอ้ยขนมปังสดด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
พี่เมิร์ฟเขาชอบ ไอ้เมิร์ฟมันชอบไอ้เมิร์ฟมันชอบเลย
อะไรกูให้มึงกินหรือยังเนี่ยฮะ มึงจะจับมือกูอ้าปาก กูบอกอ้าปากไง
โอ้โห
โอ้โหแตกเลยขนมปังแตก
ลุงหิวลุงมันหิวลุงมันหิว
หิวน้ำไหม
อิ่มแน่ละดูแล้วนะ
แกล้งวะเนี่ย ขอบคุณครับ
แม่ดูสิ ฉันไม่เล่นที่พิจิตรนะ ไอ้นี่เนี่ย มันเป็นลิเกที่สุพรรณบุรี
อืม
มาอยู่กับฉันได้ประมาณปีกว่าแล้วเกือบ2 ปีแล้ว ตั้งแต่อยู่กันมา แม่งไม่เคยฟังกูเลยนะครับ
มึงเตะกูทำไม กูกินน้ำอยู่
เฮ้ย
กูกินน้ำอยู่
ปวดล้าว
อ่ะขนมปังต่อ
เกินไม่ทันเลย
ชิฟฟ่อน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  หมูเจ้าภาพหมูเจ้าภาพ
หากินสภาพน้อยใจนะไม่กินเขา
โอ้ยกลมกล่อม
น้ำ
เดี๋ยวติดคอ
รักกูไหม รักกูไหม รักกู มึงบอกมึงรักกู แล้วมึงทำยังไง
ไอ้ใจ
กินน้ำ
แน่นไปหมดแล้ว
รักกูไหม รักกูไหม ตอบสิรักกูไหม ตอบสิตอบ ตอบ
หลัก
หางหมู ไปแค่มากิน เคี้ยว
เสียดาย
อุ้ยหางมีกระดูกด้วย
อยู่กูได้กี่ปีเนี่ย3 ปี 8 ปี 12 ปี 231 ปี
2 ปี
โอ้โห อ่ะกินน้ำอย่างเดียวพอแล้ว โอ้ได้ตังค่ากินด้วย
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โอ้ค่ากินค่ากิน
ครับพี่เอาหางหมูไปกินแล้วครับ
ไม่ต้องเผื่อครับ
หางหมูเหนียวชิบหายเลย
บ่นด้วย
ไม่แน่ใจว่าหางหรืออะไรหมูก็ไม่รู้ เหนียวอย่างนั้นมันน่าจะไม่ใช่หาง สมองมึงคิดนะ
กูไม่คิดกูไม่เรื่องวิกอะไรกูพูดกูไม่คิดหรอกกินน้ำนะ